กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ้อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 ธันวาคม64นะครับ สมม่อนชิโร่นะครับ สมม่อนชิโร่นะครับ สรุปบนล่างนะครับ วิ่งบนนะครับ เด่นให้หลัก 3 รองให้หลัก 9 นะครับ 2 ตัวบนให้มานะครับ 39 49 30 หวยพ่วงนะครับ ให้หลัก 0 หลัก 1 หลัก 3 หลัก 4 หลัก 9 3 ตัวนะครับท่านผู้ชม ชุดเน้นนะครับ 439 439 439 นะครับ ชุดรองนะครับ 139 139 ชุดกันนะครับ 149 430 149 430 นะครับ ล่างนะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลัก 2 รองให้หลัก 6 นะครับ เด่น 2 วิ่ง 2 ลูด 2 นะครับ ชุดเน้นนะครับ 2 ตัวนะครับ 26 26 ชุดรองนะครับ 96 96 ชุดกันนะครับ 56 56 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ สมม่อนชิโร่นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 ธันวาคม64 นะครับ ครูผู้เฒ่านำโชคนะครับ ครูผู้เฒ่านำโชคนะครับ บนนะครับ เด่นให้หลัก 2 นะครับ เด่น 2 วิ่ง 2 ลูด 2 นะครับ 3 ตัวให้มา 1 ชุดนะครับ 249 249 249 2 ตัวบนนะครับ 21 27 28 21 27 28 นะครับ ล่างนะครับ ให้หลัก 5 นะครับ เด่น 5 วิ่ง 5 ลูด 5 นะครับ สายวิ่งสายลูดชอบ 5 คนนี้จัดเลยนะครับ 35 65 75 35 65 75 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ครูผู้เฒ่านำโชคนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ วันนี้รวยวันนี้รวยกันนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชมเอดาวเหนือนะครับเอดาวเหนือนะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม64 นะครับ บนนะครับให้หลัก 6 นะครับ เด่น 6 วิ่ง 6 ลูด 6 นะครับ 3 ตัวให้มานะครับ 365 165 065 365 165 065 นะครับ 2 ตัวนะครับ บนนะครับ 65 63 35 65 63 35 นะครับ ล่างนะครับให้หลัก 9 นะครับ ใครชอบ 9 วันนี้จัดเลยนะครับ ท่านผู้ชมเด่น 9 วิ่ง 9 ลูด 9 นะครับ 92 98 94 92 98 94 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เอดาวเหนือนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็เฮงๆมันๆทุกท่าน สวัสดีครับ